ได้เวลามาอัปเดตกระแสรอบตัว
กับรายการ Whappening
Whappening
กับลาย Fruit Print ที่สาวๆ หลายๆ คนชอบ ส่วนผู้ชายแบบผมเห็นสาวๆ แบบนี้ใส่ชุดลายผลไม้แล้วก็ต้องบอกว่า <laughs> น่ากิน ไม่ใช่ น่ารัก ทั้งซุปตาดาราคนดัง ต่างก็หยิบมาใส่ เห็นไหมล่ะครับว่าของเขาฮิตจริงๆ
เคยสังเกตไหมว่าทำไมเราถึงอยากได้ของใหม่กันตลอดเวลา
ต่อให้ต้องรอนานแค่ไหน จะคิวยาวเป็นสิบเป็นร้อยคิว เราก็รอได้
ล่าสุดกับร้านคาเฟ่สีชมพูสดใส Hello Kitty House Bangkok นะคะ คนไทยที่หลงรักในคิตตี้เนี่ยแห่รอคิวยาวยืดกันเลยทีเดียว
อีกหนึ่งความท้าทายของคนชอบตามกระแสกับการเข้าคิวซื้อไอศครีมที่แถวยาวที่สุดในตอนนี้ และไม่ว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆ เกือบทุกคนที่ลงทุนรอคิวยาวขนาดนี้ จะฟินทันทีเมื่อได้ถ่ายรูปลง ไอ จี คู่กับไอศครีมแฮ่
ความจริงแล้วครูหล่อก็ไม่ได้มีผลกับการเรียนมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ๆก็ตั้งใจเรียนขึ้นมาซะอย่างนั้น หรือว่าครูหล่ออาจมีผลทำให้เราอยากไปโรงเรียน
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะเห็นจากนักเรียนของครูปิ่น หรือพี่อาร์ตอัสดาจากฮอร์โมนซีซั่นสอง ครูสอนคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เด็กๆในห้องตั้งใจเรียนเป็นพิเศษ จนเป็นที่มาของ Hashtag ครูหล่อบอกด้วย
โลกหมุนไวกว่าที่คุณคิด
เรื่องไหนที่ต้องรู้
เรื่องไหนที่ต้องอิน
เรารวบรวมมาไว้ให้แล้วที่นี่
ในรายการ Whappening ส่งตรงทุกเทรนด์ฮิตเกาะติดทุกกระแสโซเชียล
และติดตามกระแสเทรนด์ฮิตได้ทาง Facebook Fanpage Pepsi Thai รู้แล้วแชร์ต่อด้วยนะครับ
แชร์ต่อด้วยนะคะ